ดูดากหน่อยครับขอดูดากหน่อยค่ะ
ไอ้
ลุงเอขายืนให้ดูหน่อยค่ะยืนยังยืนเถอะ
ได้ค่ะ ยืน ยืนแล้ว
ประเทศนี้มีมันฟิตเนสอยู่นะคะ
เออประเทศนี้มีฟิตเนสกูรู้
ลุงเอครับ
กูรู้
เคยคิดเชิงไฟฟ้าไหมครับวันเด็กก็โพสต์กันว่าอยากกินเด็กแล้วทำไมวันพระถึงไม่โพสต์ว่าอยากกินเจ้าอาวาสบ้าง
กูรู้ครับ นะครับ เออจะเลิกกันอยากกินเจ้าว่าแบบนี้
ลุงเอครับตอนนี้ผมอยู่เซเว่นผมนึกครึ้มอกครึ้มใจขี่ใส่กางเกงตอนนี้ยืนรอของเวฟอยู่ทำไงดี
ครับ
ลุงเอหล่อมากครับถามหมาข้างบ้านมาแล้ว
เออทำมามาตอบปั๊บปั๊บปั๊บ
บ้านผมขายอาหารตามสั่งมีเมนู
อ่า
signature คือต้มยำสารกัมมันตรังสีอยากให้ลุงมาชิมครับ
คือ อืมต้มยำสารกำลังสี
ช่วยผมด้วยครับผมโดนด่านอยู่แยกวนารมมีตังติดตัวยี่สิบบาท donate ให้ลุงหมดแล้วครับ
อืมโดนด่านโดนด่านก็โดนเน็ตขอตังกูไปประกันตัว
ลุงเอครับใช่ความจริงไหมครับคนที่พูดครับจูดี้จะเล็ก
ครับ ใช่ครับเอ้าไม่ใช่
ถามเพื่อนรู้จักลุงเอไหมเพื่อนบอกไม่รู้จักแต่พอบอกว่าลุงโง่เพื่อนรู้จักทันทีเลยค่ะลุงเอครับผมจะไปซ้อมยิงปืน
เฮ้ย เอ้า โอ้โห ครับ เอ้ยเก่ง
ผมต้องใช้ถุงยางมาเก็บเสียงไหมครับ
ทุกคนบ้านพ่อมึงใช้ถุงยางเก็บเสียง
ลุงเอครับผมเหนื่อยผมท้อมากเลยครับฮือฮือฮือ
ครับ เฮ้ย เป็นอะไรอ่ะ
ดังนั้น
ดังนั้น
คือจมูก
อ่าดังนั้นคือจมูก
ขออนุญาตเอารูปลุงเอไปโพสหาคู่นอนในกลุ่มกระเทยแอฟริกานะครับเห็นในกลุ่มหาวาปลุงอากัน
ได้ครับ น้อง น้อง น้องกระเทยพิกาย
ลุงเอครับเล่นเกมเครียดเครียดเคยนึกครึมเอารูทเวลหนีบคองูจงอางให้มันจบจบไปไหมครับ
บะหมี่เป็ด อ่ะ
ลุงเอครับทำท่าดีใจชี้ขมับแบบราชฟอร์ดหน่อยครับ มุงจะอวดว่าตัวเองไม่มีสมองหรือไงโง่ อยากบอกรักน้องท็อปหน่อยค่ะ
รักน้องท็อปนะครับ
แว่นท็อปเจริญ
มึงถอนให้หมดไทยไม่ต้องเหลือสักสปอนหนึ่งอ่ะจริงๆนะ
อ่ะ คุยไอพวกเอ๋อมุงจะเดินตามลุงเอทำไมชาติหมาสันดาน
เออ โหมันก็ด่าซะ
อีดอก
ตา
พ่อมุงตุย
โอ้โห
กูเต่ามุงอะเอ
เอาอีก
ครับผมลำคาญเพื่อนผมลุงชดใช้แทนหนึ่งแปะหน่อยครับ อีกแปะอีกแปะอีกแปะไงละโดนกุ
โอ้โห มันแค้นเพื่อนกูดู
สองร้อยขอจีบจ้วงแทงหน่อยครับลุงเอ
เฮ้ยได้ดีจีบจ้วงแทง
เหงียนจัง
จีบจ้วงแทงจีบจ้วงแทงเรียนตะมีอะไรไอ้จีบจ้วงแทงจีบจ้วงแทง
ลุงเอด้าพีระดลหน่อยครับขอแรงแรง
ไอ้พี่ละโดนไอ้
นั่นคือชื่อจริงของไอแฮ
เออถอนเลยโทรหาพี่เปาถอน
ลุงเอขาคืนนี้หนูอยู่ห้องคนเดียวค่ะมาหาหนูไหมคะก่อนมาฝากซื้อของกินให้ผัวหนูด้วยค่ะ ลุงเอเดาลุงเปาให้หน่อยครับวันวันทำทรง
เออลุงเปาวันมาทำทรง
ด่าเปาไอแฮฟอีกแล้วถอนถอนถอน
เออเจ้าเจ้าไปแต่งตัวโกโกวาหลุดโลกเหมือนกันน่ะเบียวใช้ได้เหมือนกันน่ะมึงไปดูดิไอ้คลิป
ลุงเออายุเท่าไหร่คะทำไม
TikTok ไอ้ไอ้แฮปล่าสุดอะเบียวโกโกวากูจะหลุด
ลุงเอครับช่วยบอกเพื่อนผมให้หน่อยว่าปันเขาไม่เอาหรอก
โกโกวา เนี่ย เนี่ยอยู่เงี้ย กูจะหลุดขนหน้าแข้งอย่างเยอะเออไหนๆก็ไหนๆแล้วเบียวโกโกวาแม่งเนี่ย
ลุงครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคู่เหวย
โกโกวาอืดอืดอืดมีใส่ซาวด้วยอีกเบียว
หนึ่งร้อยบอกรักตองคำปิงหน่อยครับขอจีบจ้วงแทงอีกรอบ
ลัก ลักต่อคำปิงจีจ้วงแทงจีจ้วงแทงแทงเป้าแทงจีจ้วงแทงจีจ้วงแทงมึงอยากดูจีจ้วงแทงเพื่ออะไรวะน้อง
วาน้ำไว้ออปติมัสจะเป็นน้ำมันดีเซลหรือน้ำมันเครื่อง
มึงดูไปแล้วมึงจะไปลำตามหรือ
ขั้นตอนเป็นลุง เอ หนึ่งเปิดไลฟ์สองเข้าเกมสามเปลี่ยนเกมสี่ปวดหัวห้านอนรับยอดหกยอดครบปิดไลฟ์
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แฟนพันธุ์แท้เอารางวัลไปเลย
เล่นมุกงูจงอางนี่ไม่ได้เลยนะครับ
เออ
ที่ผมเสียเพราะโดนแทง
เนี่ยเห็นไหม
งูจงอางหยิบมีดมาแทง
น้องมุกพ่อมึงเถอะงูจงอางหยิบมีดมาแทงลอยโต้ยมันจบจบไปเถอะ
ผมอวยพรให้ผมสอบรับ บนกับคางลุงไว้แล้วผมคือ ลุงเอฝากด่าเอกชัยทำน้ำไม่อร่อยบอกรักตองคำปิงอีกรอบจีบจ้วงแทงด้วยครับ
น้องกูจะจีบจะแทงมึงจะไส้ไหลเลยตั้งต้นหนึ่งก็ช่วยจีบจ้วงแทงจีบจ้วงแทง
นักวิจัยเผยความจริงว่าโซดามาจากน้ำเปล่าหลังชาวเน็ตถกเถียงกันมานาน
ใคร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 ถกเถียงกันใครเขาถกเถียงกัน
ลุงเอช่วยเอานิ้วแหย่รูสะดื้อรัวๆแล้วพูดชื่อบีมหน่อยค่ะ
บีมบีมน้องบีมน้องบีมจะหลุดแต่ละตัวไหนก็ซอยโต๊ะแล้วทีนี้ซอยเก้าอี้หน่อย
ครับถ้าลุงลุงเอคิดว่าถ้าออปติมัสเฉลี่ยมถอน เกมนี้กด S แล้วไปที่ Setting แล้วเอาเมาส์ลากเลยครับ ลาไปชนหัวพ่อมึง ลุงเอคะจีบจ้วงแทงให้ดูอีกรอบหน่อยค่ะ
ครับ จีบจ้วงแทงจีบจ้วงแทงมึงดูกันไปเพื่ออะไรน้องพ่อมีเดีย
เกมนี้ลุงปรับภาพ สี่ เค ได้กด S แล้วไปที่ Setting แล้วเอาเมาส์ลากเลยครับ
อ่ะ เอส ลากไปไหน
ลาไปชนหัวพ่อมึง ที่พูดไม่รู้เรื่องมักจูดี้ใหญ่
ได้วันละร้อยล้าน
ส่วนอันนี้ปัญญาอ่อน กราบเรียนเชิญนายปรีชาเป็นประธานลูกไก่ออกไข่และประธานลูกแมวคลอดลูกเป็นลำดับต่อไปครับ
น้องพิธีส้นตีนมึงจะไปประทานลูกแมวคลอดเนี่ย
ลุงเอครับด่าไอพิสิทธิ์หน่อยครับมันลุงเอจนสอบตก
ให้กูไปตัดริบบิ้นลูกแมวคลอดดิ แต่ละทานต้านมาแล้วประธานพิธีเออสวัสดีขอกราบขอกราบเรียนนะครับเมียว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 เอ
ขอโทษค่ะไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางที่ท่านแยกได้ในขณะนี้กรุณาต่อเพลงใหม่อีกครั้ง
อ เลขหมายปลายทางที่ท่านแยกพ่อมันใจขวา
ลุงเอครับกัดมือแบบเอเลนให้ดูหน่อยครับ
ครับ ยอ
เดียวชิบหายไอโอตาคุเหม็นเปรี้ยว แก่เขาดิ้งจะดิ้งจากดูละมามาคูมาคุกชิจา
กูแต่มึงโอตะกูมันบอกกูตะกูเหม็นเปรี้ยวน้องกูตะกูเหม็นเปรี้ยว
ลุงเอครับด่าไอไข่หน่อยครับ
ครับ ไอ้ไข่เวน
ใช่แล้วครับ ไข่กรูมมิ่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถอนให้หมด
เออ เออ
ทำแตงโมให้ดูหน่อยครับ
แตงโมหนึ่งใบ ผ่าออกเป็นสองซีกซีกหนึ่งไปทางซ้ายซีกหนึ่งไปทางขวาแตงโมมาประกบกัน
ลุงเอครับบอก Happy Birthday น้องหนูและเต้หน่อยครับ
แล้วก็แตงโมมาแดกมัม
ผมขอถอนสปอนเซอร์นะครับ
เออถอนเป็น
ลุงเอครับผมจะขอเชิญลุงเอไปอวยพรกบบ่าวสาวขอแบบร้องออฟออฟอวยพรนะครับ
ครับ อัพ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 
มาบอสเป็นเทียนพรรษาหรอครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเงินตังในบัญชี
น้อง คน ขอเป็นเทียนพรรษามึงก็พูดไป
ลุงเอครับทำหน้าเหมือนหมาปวดประจำเดือนหน่อยครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอหน้าข้อศอกหมาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอหมาปวดฟันคุด
โอ้โห หมาปวดฟันคุดอีกไอ้หมาก็หนักเลยครับปวดฟันคุดด้วย
ลุงเอคาปาเจือปาเจืออาปาเจือปาเจืออาอาอา
แทนตัวเอง
พี่ชายผมเป็นนักบินแต่ตอนนี้เขาเสียแล้วครับ
เฮ้ย ถามจริง
เขาไปบินใกล้งูจงอาง
น้องบ้านพ่อบ้านพ่ออยู่บนฟ้าเหรอไหนล่ะ
ลุงเอฝากด่าชัยภาพให้หน่อย
ชัยภาพไปเด็กเป็ด
อ้าวด่าเจ้าของออฟตัสอีกละถอนให้หมด
เออ ถอนให้หมด
เอไปไกลๆดิผมเศร้าผมอกหักอยากอยู่คนเดียวไม่ต้องยุ่งยังไม่ไปอีก
เอา
ลุงโลหะหนักครับคนทางแยกในโลกมีแค่
คืออะไรโลหะหนัก
ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นภูมิใจไว้นะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิการก็มีหัวใจ
นี่แหละ ฮะขอบคุณสองพันด้วยนะครับขอบคุณอีกสองพันนะครับ
ผมขอเอาริ้นละเลง ลุงเคยไหมถ้าเราเจอโจรเราควรเอาขวยมาทาพริกไทยแล้วสะบัดหนังหุ้มปลายใส่โจรโชว์เหนือ
ครับ อ่าสะบัดนะครับชูเหนือนะครับปึ๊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 บ
ไหมครับเวลาขับรถอยู่ฝนตกเลยเปิดที่ปัดน้ำฝนแล้วมันสายเลยเอาจูดี้สายตามไหม
เออที่ปัดน้ำฝนใส่ติ๊ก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 
สูตรใหม่ไหมครับรับหลังสปอนให้สปอนมาส่ง super chat ได้ สี่พัน แล้วนะหวานหวานดี
เป็นสูตรไปแล้วป่านนี้ไปเบียวต่อนี่
เจ้าอาวาสครับมีพระไม่ยอมจำวัดหนีมาเล่นเกมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพระโดนกำมันตรังสีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเล่นเกมเก็บยอด
กูจะหลุดอีก โกโกวาโก แม่งแล้วถ่ายถ่ายลงไปข้างล่างคนหน้าแข้งอย่างฮึม
ลุงเอขอกินมูกหน่อย
น้องคนที่ไหนเขาขอกินมูกกันวะ
อยากให้ลุงเอเอาจูดี้ถูเก้าอี้แล้วชวนแฟนคลับมาสวิงแบบเบอร์เกอร์พร้อมควงงูจงอาง
อืม ดูดูกิจกรรมที่กูทำครับ
พ่อผมโดนคนในหมู่บ้านสิบกว่าคนรุมแทงโชคดีออกสิบเอ็ดพ่อผมกินทั้งวง
เฮ้ย
ไอเอนี่รุ่นใหญ่นะจิ้มสะดือเป็นกำลังใจสอบเคมีให้ลูกพี่หน่อยลูกชื่ออาฟันดี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสั่งเก็บ
มึงเคยเห็นไหม
ลุงเอครับ
คนที่ไหนจิ้มสะดือเป็นกำลังใจ
วันไหนที่ปอมที่โดว่าลุงจักแร้เปรี้ยวนี่จริงเหรอคะ
เออ
ลุงแอบบีบมะนาวใส่จริงเหรอมันพิเรนไปนะคะลุง
น้องกูไม่ได้บีบมะนาวใส่อีดอก
ขอดูดากหน่อยคะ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 
ไม่เอ้ย ไอ้
ลุงเอครับสวัสดีครับหล่อจังครับหล่อครับไม่ได้จริงห้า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 ลุงครับผมมีสาระครับกอไก่เป็นอักษร
ไอ้ มันเลยมันเลยมันเลย
กับตาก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 ตายี่สิบเอ็ดนา
เนี่ยมึงเที่ยวขอดูดักเนี่ยมันเลยแม่งมันเลยไปหน่อยอะที่โดเนทกันอย่างนี้แหละไหมกูบ้าจี้เนี่ย
สอบถามครับลุงปกติเราจะกรวดน้ำให้คนตายถ้าเรากรวดกาแฟให้ไปเขาจะตายตาหลับไหมครับ
มึงจะไปกวดกาแฟทำไมอะเพื่อน
วันนี้ครูจะมาสอนหนูเอสะกดคำนะคะ
ครับ
สะกดตามครู
อ่า
มอีตอรอมิดเก่งมากค่ะ
มอ เออ
ดักน้องนางนั้นดำกว่าใครฝันร้ายของครูแล้ววันนี้
นั่นเลยอยากดูกันนักไอ้สัส
ขอบคุณครับลุง
ขอบคุณมากครับ
ได้ภาพชักวาวแล้ว
ครับ
ล่องดำดำอวบอวบหามานานอยากลงไลฟ์ก็บอกไม่ต้องมาเปิดดากให้ไลฟ์บินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่หมัด ตูสขาวมากครับลุงขออนุญาตเอารองเท้าแห้งๆตบตูสลุงจนแห้งพอได้ไหมครับ
แป๊บนึง ครับ น้องมึงจะตบตากูเนี่ย
รีบรีบแคปไว้นะครับนานๆทีน้องจะออกให้เห็น โชว์ดากแบบนี้พร้อมตอบครับขอบคุณครับเมื่อกี้กูเห็นอะไรกูเห็นตูอูดใช่ไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ใช่ครับ
YouTube หรือ OnlyFans เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอโชเซลซีดอุยลุงตุงค่ะไลฟ์นี้หนูคงไม่ได้ดูย้อนหลังอีกแล้วใช่ไหมทำไมไม่สงสารคนที่ไม่มีเวลาดูสดบ้าง
ครับ ใช่ครับ มันก็มันก็มันมันมันเผลอตัวไปนิดนึงครับ มันมันเพลินไปหน่อยนึง
วันนี้เปิดดากแล้ววันหน้ากูจะเห็นอะไรอีกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมติดตากูเกินนอนไม่หลับ
นั่นแหละมึงมึงโดเด็ดมึงโดเด็ดคอเดี๋ยวกูจัดให้
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมและอีแก่เล่นอีเกีย
ไม่ใช่แก่เล่นอีเกียครับไม่ได้
ลุงเคยมีอารมณ์กับบ้านที่ตัวเองกำลังสร้างไหมครับ
น้องคนเมียลงกับบ้าน
ขออนุญาตเอาไปทำข่าวนะครับชาวสตรีมเมอร์จงใจเปิดรูอาริกาโตะโชว์กลางไลฟ์เอาไข่กับเกาดาพร้อมกันที่ครับสลับมือเกา แล้วพูดว่าพี่เฟรมขาขาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ได้ไม่ลุงเอครับผมชอบลุงเอมากเลยครับรักลุงเอนะครับ
พี่เฟรมขาพี่เฟรมขา ครับ จริงเหรอ ขอบคุณมากครับ
เอเรนเยเกอร์
อืมเบียร์
ครับ ลุงเอครับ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 
ครับ
เมืองจะขึ้นเสียงหาพ่อเมืองหรอคะ สวัสดีครับลุงเอนี่คือการ donate ครั้งแรกของผมชื่อตุลผมอยากจะบอกลุงเอว่าทำให้ผมยิ้ม ลุงเอครับเวลาไปหาสาวแล้วน้องชายมันชูออกมาเลยเอามือจับหักตู้ดี้ตัวเอาเป็นสองท่อนไหม ถ้าไม่ไหวก็พักเถอะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมด้วยรักและฟักยู ลุงเอครับเขาบอกว่าคนชวะบ่อยลายนิ้วมีจะจางดอกจันดอกจันมองทำไม
Aku ingin begitu, ingin ini, ingin itu banyak
ลุงครับผมอยากโดนแบนครับโดนกลมผมกลัวมอครับ
Semua dapat dikabulkan.
ขอบคุณมากครับนะครับฝันดีทุกคนครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับ